เฮ้อชีวิต โครงการพันล้านก็ทำไม่สำเร็จ แถมยังต้องโดนหัวหน้าโครงการด่าและหักเงินเดือนชุดใหญ่อีก จะอยู่ไปทำไมอีกนะ แถมตอนนี้ก็ยังติดหนี้ก้อนโตอีก เฮ้อ ไม่ไหวแล้วสิเรา ชีวิตนี้ขอจบแค่นี้ละกัน มืดอย่างนี้ นี่เราคงตายแล้วสินะ
สวัสดีผู้กล้า
ฮะ เสียงอะไรอะ
เรามีชื่อว่าประยวย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ฉันมีหน้าที่ดูแลระหว่างสองโลก ระหว่างโลกมนุษย์ และโลกแฟนตาซี สำหรับแกที่ฆ่าตัวตาย ฉันจะมีทางเลือกให้แกสองทาง ระหว่างไปชดใช้กรรมในนรก หรือเกิดใหม่อีกครั้งในโลกแฟนตาซี
ละละหรือว่าผมสามารถไปเกิดใหม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าเราจะมีข้อแม้ให้แกอย่างหนึ่ง
แล้วข้อแม้นั้นคืออะไรเหรอครับ
ข้อแม้นั้นง่ายมาก คือแกต้องเอาชีวิตรอดให้ครบหนึ่งร้อยวัน งั้นขอให้โชคดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิยังคุยไม่จบเลยเดี๋ยว ก็นั่นแหละฮะ ผมก็ต้องมานั่งเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน ตามที่พระเจ้าสั่ง ยังดีที่พระเจ้ายังมีใจให้ของเริ่มต้นมา ผมจึงได้ทำการ loot ของในกล่องนั้นทันที ก่อนที่ผมจะเห็นบ้าน ผมเลยว่าจะไปสำรวจซะหน่อย แต่ยังไม่ทันไร ผมก็โดนอัศวินสายแท้งฆ่าครับ ในครั้งที่สอง ผมได้ทำการล่ออัศวินสายแท้งออกมาข้างนอก พร้อมกับต่อบล็อกสูงสองบล็อกขึ้นมาเพื่อให้ผมรอดจากการโจมตีของมัน จากนั้นผมจึงได้เอาขวานหินของผมค่อยๆเฉาะไปที่หัวอัศวินสายแท้ง ด้วยความที่มันค่อนข้างถึก ผมจึงใช้เวลาค่อนข้างนานในการฆ่ามันทิ้ง แต่สุดท้าย ผมก็เฉาะหัวมันได้สำเร็จครับ ซึ่งของที่มัน drop ก็มีแค่ Battle Axe กับกางเกง ก่อนที่ไม่นานนัก ผมจะได้โดนอัศวินสีเหลืองไล่ครับ ใช้วิธีแบบเดิมเลยครับ กระโดดต่อบล็อกหยิบขวานแล้วเชือด หลังจากเคลียร์อัศวินในบ้านเสร็จหมดแล้ว ผมยังได้ทำการ loot ของทันที ซึ่งของในนั้นก็ค่อนข้างดีเลยล่ะครับ มัน drop เพชร ซึ่งไม่ใช่แค่เม็ดเดียวหรือสองเม็ดนะครับ มัน drop ถึงหกเม็ด ที่สำคัญยังมีหนังสือ infinite ให้ผมอีกด้วย ซึ่งมันโคตรเด็ด ก่อนที่ผมจะเอาเพชรทั้งหมดของผมไปถลุงกับการ craft ชุดเกราะ หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้ว ผมจึงได้เอาขวานของผมไปนั่งเฉาะหัวอัศวินที่อยู่ภายในวัง ไม่ว่าแม่ตีแรงแค่ไหน หรือมันเลือดเยอะแค่ไหน แต่มันก็แพ้ตรงที่ผมต่อบล็อกสูงนี่แหละครับ จุกสองบล็อกต่อก็มาจุกตรงบันไดอีกครับ โอ้โห โคตรเหลี่ยม พอยึดวังและ loot ของภายในวังได้แล้ว ผมจึงได้ทำการเดินทางอีกรอบหนึ่งทันทีครับ โดยพอเดินทางไปสักพักหนึ่งผมก็ได้เจอสลามครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างที่น่ารำคาญเลยเชียวฆ่าสลามตัวแรกเสร็จก็ต้องมาหนีฝูงอัศวินครับ ถึงพวกอัศวินน้ำเงินจะมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสมองมันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่เลยครับ ด้วยความที่ว่ามันมีเพียง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เท่านั้น จึงทำให้ผมปราบพวกอัศวินสีน้ำเงินได้ไม่ยากครับ ไม่นานนักผมก็ได้ปราบอัศวินสีน้ำเงินไปจนหมด สมแล้วนะที่มี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เหมือนท่านเลย พอตกดึกด้วยความที่ว่าข้างนอกค่อนข้างที่อันตราย ผมจึงได้ทำการ craft เตียงและนอนที่บ้านหลังเดิมครับ ในวันที่สองผมได้ทำการมานั่งเคลียร์อัศวินที่อยู่ภายในวังเพิ่มครับ พอทำการสู้กับอัศวินสายแท้งสีเหลืองเสร็จแล้ว ผมจึงได้ทำการวิ่งขึ้นไปชั้นบนต่อครับ ด้วยความที่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แล้วด้วยความห้าวของผมผมก็กะจะนั่งฟาร์มทีเดียวเลย ผมเลยทำการล่อมาหมดครับ แต่ไปมาผมกลับโง่ปีนบันไดไม่ขึ้น แล้วโดนอัศวินไล่ฆ่าจนตายครับ แต่ไม่เป็นไรผมมีประกันชีวิตอยู่ ผมได้เดินทางออกมาจากวังทันทีครับ ก่อนที่จะมาเจอห้องสมุดเล็กๆห้องนึงครับ ซึ่งในนั้นก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมาก งั้นช่างมันละกัน แวะ loot บ้านที่เหลืออีกหน่อยนึงครับ ด้วยความที่ว่าบ้านนี้มีอาหารก็ค่อนข้างดีเลยแหละ ด้วยความเป็นวัยรุ่นใจร้อนไม่นานนัก ผมก็ไปนั่งตีกับการ์ดในหมู่บ้านครับ ก่อนที่จะโดนการ์ดมารุมกระทืบครับ นอกจากการ์ดแล้วก็ยังมีพวกสลามที่น่ารังเกียจมารุมกระทืบผมอีกด้วยครับ แต่สุดท้ายผมก็หนีรอดออกมาได้ พอสำรวจภายในหมู่บ้านแล้ว ผมก็ได้เจอกับเสาศิลา creeper แปลกๆครับ ผมจึงได้ทำการเปิดเสาศิลามั่วๆดูก่อนที่จะเริ่มโดนกาดตามมากระทืบครับ โดยกาดตัวแรกก็เป็นกาดธนูครับ ผมจึงให้ทำการสู้กับมันได้ไม่ยาก ก่อนที่จะหันไปและเจอกับกาดนักดาบและโดนมันฆ่าทิ้งครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ยังทัน ผมได้ทำการเดินออกมาอีกข้างหนึ่งของวังครับ ก่อนที่จะมาเจอ portal แปลกๆครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเข้าไม่ได้ งั้นก็ช่างมันละกัน พอตกเย็นผมก็ได้พูดเจอพวกโจรครับ ซึ่งพวกโจรก็ไล่จี้อะนะ แต่ว่าก็ทำอะไรผมไม่ได้สักเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีขวานของอัศวินครับ ซึ่ง damage มันค่อนข้างสูงเลยแหละ จึงทำให้ผมตบพวก monster ได้ไม่ยากครับ พอตกเย็นผมตัดสินใจมานั่งพักที่ชั้นสองของบ้านของพวก skeleton ครับ ในวันที่สามครับ ผมได้เดินทางมาถึงเขต mesa biome ระหว่างทางผมก็ได้เจอคนในสภาครับ ด้วยความแค้นที่เห็นหน้ามาแล้วเจ็ดปี ผมจึงได้ทำการตบเจ้าหนี้ทิ้งไปครับ ก่อนที่ไม่นานนัก ผมจะได้เดินทางมาเจอคฤหาสน์แปลกๆครับ ผมจึงได้ทำการวิ่งไปสำรวจนิดหน่อย ก่อนที่จะไปเจอ Vindicator Blue Guard ครับ ผมได้ใช้ธนูของผมในการสอยข้างในหมด พร้อมกับ loot ของครับ ซึ่งข้างในมีธนูเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญมันมีเจ้านี่ครับ มันมีหมวก Black Ghost Rider ที่บวกเกราะถึง สิบเจ็ด เคียว ซึ่งมันก็บวกได้โคตรจะเยอะเลยครับ แต่ที่สำคัญคือมันพังโคตรจะง่ายเหมือนกัน ไม่นานนักผมก็เจอลูกเหลี่ยมของพวกโจรฆ่าจนตาย เฮ้อเหลี่ยมจริงๆ ในวันที่สี่ผมได้มาเดินทางมาเจอกับเจ้ากูครับ หรือเจ้าผีปอบ แต่ว่าโดยรวมๆสำหรับผมมันก็แค่ซอมบี้ทั่วไปล่ะครับ เพิ่มเติมมาอย่างเดียวก็คือแค่พ่นพิษได้ล่ะ ก่อนที่จะได้เดินทางมาเจอกับบ้านริมทะเลครับ ซึ่งบ้านนี้ก็เหมือนบ้านของนักตกปลา ก็มีแต่ปลาอะไรพวกนี้อะไม่มีอะไรมาก วิ่งไปวิ่งมาก็ได้เจอคฤหาสน์ของแก๊ง Vindicator ครับ ด้วยความที่ว่ามัน drop ของค่อนข้างดี ผมเลยว่าจะไปดูดของอีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่ผมได้ทำการเอาธนูยิงเจ้า Vindicator Blue Guard ทิ้งไป ก่อนที่จะโง่ครับวิ่งล้มเฉยเลย อ้าวชิบหาย อ่าเอาเป็นว่าเคลียร์เสร็จก็ อ้าวเฮียโง่อีกละ ถือว่าตะกี้ไม่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับ ผมได้เอา pickaxe ของผมในการนั่ง loot สมบัติทิ้ง ก่อนจะเห็นว่าในนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่ พอตกเย็นผมก็ได้วิ่งมาจนถึงคฤหาสน์ร้างคันหนึ่งครับ ซึ่งในนั้นก็มีเพชรอยู่นิดๆหน่อยๆ ก่อนที่อย่างอื่นจะไม่มีอะไรแล้ว เดินทางต่อกันดีกว่าครับ ผมได้มาเจอบ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็อันตรายกว่าที่คิดครับ ข้างในมีฝูงซอมบี้เวลา creeper เป็นจำนวนมาก ซึ่งผมรอดมาจากฝูง creeper ก็ไม่รู้ว่าจะดีใจยังไงล่ะครับ ซึ่งในนั้นก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่เลยครับ นอกจากแค่ฝูง monster จำนวนมากก็เท่านั้นเอง ก่อนจะไม่มีอะไรทำแล้วครับ วิ่งไปเรื่อยๆ แบบไร้จุดหมาย ก่อนที่ผมจะเพิ่งรู้ว่า เอ๊ะ ผมได้ใส่ mod พิกซี่เข้ามาด้วยเหรอ โอเคดีเหมือนกัน แล้วก็อุ๊ยขอโทษมือลั่น ส่วนในวันที่ห้าที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยครับ เดินทางไปเรื่อยๆ ไม่มีการพัฒนา มันก็เหมือนกับความรักของพวกมึงสองคนอะที่เขาเห็นมึงเป็นแค่เพื่อนไม่มีการพัฒนา ว้ายว้ายว้ายกูว่าคนดูถ้าเจอกูในชีวิตจริงกูคงปากแตกไปแล้วแหละ มามามาเข้าสู่ประเด็นต่อครับ ผมได้ทำการยึดวังวังหนึ่งครับ แต่ก็ยึดไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าอัศวินค่อนข้างเยอะครับ จึงทำให้ผมต้องหนีตายออกจากทางหน้าต่าง แต่มันก็ ว้าซอมบี้บุกก็ไม่รู้ว่าโชคดีแค่ไหนเหมือนกันนะ ที่สุดท้ายแล้ว ผมก็สามารถรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์ครับ เดินทางไปสักพักผมก็ได้ artifact ชิ้นแรกครับ มันเป็น artifact ที่มีชื่อว่า Length Glove ครับ ซึ่งผมก็เดี๋ยวค่อยอธิบายความสามารถของมันละกัน ส่วนในรองเท้าเนี่ยเหรอ ผมไม่ได้ใส่มันครับ ผมจะไม่อธิบายความสามารถละกัน พอตกเย็นผมก็ได้เดินทางมาเจอ raccoon สองตัวครับ ซึ่งมันก็มาขออาหาร ผมเลยทำการโยนปลาให้มันไปครับ แล้วมันก็คาบไป ผมเลยทำการโยนให้อีกตัวหนึ่งครับ ว้าว คาวาอิ ในวันที่ หก ผมได้เดินทางมาเจอปราสาทอีกปราสาทหนึ่งครับ ผมได้เอาธนูทำการยิงอัศวินที่อยู่รอบๆครับ ก่อนที่จะใช้ความสามารถของบันไดในการฆ่าอัศวินรอบๆ พร้อมกับ loot ของนิดๆหน่อยๆครับ แต่ในครั้งนี้ผมได้ต่อบล็อกสองบล็อกและทำการสู้กับพวกอัศวินทันที ซึ่งสุดท้ายอัศวินสีแดงก็ไม่คณามือผมครับ แม้แต่แกก็ด้วย Red Archer อย่าห้าวให้มากนัก เดินทางมาสักพักหนึ่งชื่อ Nameless ก็ขึ้นครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่าเท่าที่ผมหาดูครับ มันน่าจะเป็นบอสตัวหนึ่งครับ ซึ่งในตอนนี้มันอาจจะติด bug อยู่จึงทำให้หลอดเลือดของมันลดลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าผมตอนนั้นก็ยังไม่รู้ครับเลยไม่ได้สนใจมากทำการเคลียร์อัศวินรอบๆเสร็จปุ๊บเลยเราทำการเดินทางต่อทันที วิ่งไปสักพักชื่อ Nameless ก็หายไปพร้อมกับพีระมิดและบ้านที่ปรากฏขึ้น แต่ในพีระมิดก็ไม่ได้มีอะไรดีมากครับ ในบ้านก็มีหนังสือ enchant ติดไฟอยู่ครับ เดินทางไปสักพักหนึ่งก็เจอกระดูกมังกรขั้นที่ห้าถือว่าเยี่ยม เฮ้ย หมูขี่สมบัตินี่ เฮ้ย สมบัติขี่หมู เฮ้ย เอ้ย เรียกว่ายังไงดีวะ ช่างมัน แวะ loot ของภายในบ้านอีกนิดๆหน่อยๆครับ ก่อนจะเห็นบ้านที่อยู่กลางน้ำครับ ซึ่งผมไม่ได้สนใจภายในบ้านเลยครับ ผมสนใจเพียงแค่รูปปั้นนี่ งั้นขอหน่อยละกัน ก่อนที่ผมจะได้ทำการบุกแคมป์ของพวกโรมันครับ ซึ่งพี่แกก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่เลยปราบไม่ยาก แต่ด้วยความที่อ่อนแอของพี่แกจึงทำให้ผมได้ของในหีบไป ซึ่งของในหีบก็โคตรดี ก่อนจะไปเจอกับเจ้า Sea Serpent ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มครับ ผมยังทำการได้เอาธนูของผมซอยมาทันที พอมันรู้สึกเจ็บมันก็ได้ว่ายน้ำมาหาผมทันที ไม่ทันไรมันเลือกกระโดดขึ้นมาซะแล้ว จึงทำให้ผมต้องรีบสับตีนแตกเลยล่ะครับ บอกเลยนะ กระโดดทีมีวัน ผมได้หนีเอ้ยไม่ใช่ถอยกลับมาตั้งหลักเพื่อสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งครับ พอคิดว่าผมหนีออกมาได้ไกลแล้ว ก็ได้เอาธนูติดไฟของผมในการยิงมันทันที แต่มันก็เหมือนมีตัวขัดขวางมาครับ แต่ก็ไม่ได้หวั่นสักเท่าไหร่ ในที่สุดผมก็ได้เอาธนูซอยเจ้า Sea Serpent จนตายครับ และได้ achievement Sea Not Problem มา ด้วยความห้าวไงเลยไปสู้กับอัศวินสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งก็ปราบได้ไม่ยาก ในวันที่ เก้า เนื่องจากว่าของของผมค่อนข้างจะเต็มแล้ว ผมจึงได้ลง mod เจ้ากระเป๋ามาครับ ซึ่งมันก็เยี่ยม ถ้าในอนาคตเราสามารถขยายกระเป๋าได้กระเป๋าของเราก็จะแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือแต่มันก็เทียบกับปราสาทนี้ไม่ได้หรอก ปราสาทนี้มัน drop ของที่ค่อนข้างดีครับ อย่างเจ้าสเต็กสามสิบสองมา และก็โล่ อีกทั้งยังมีน้ำยา strength ที่บวกสองทีเดียวเชียว เดินทางมาสักพักหนึ่งก็ได้เวลาฮีโร่ ด้วยความที่เป็นฮีโร่อดใจไม่ไหวว่าเห็นมังกรกำลังรังแกชาวบ้านอยู่ ผมเลยได้ทำการ loot ของในรังมังกร พร้อมกับกระโดบยา strength เข้าไปและได้บวกกับมังกรทันที ผมได้เอาธนูไฟยิงไปใส่มังกรครับ แต่ยิงไปยิงมา อุ๊ยโดนชาวบ้าน ไม่เป็นไรชาวบ้านไม่ถือสาหรอกเนาะซอยมังกรต่อครับ ไม่ว่ามังกรจะแข็งแกร่งเท่าไหร่ ถ้าเรามีพลังแห่งครอบครัวทุกอย่างก็ไม่ใช่ปัญหา Achievement Dragon Slayer เสร็จสำเร็จครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางไปเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนี้ มันมีหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งที่ลอยฟ้าอยู่ครับ ผมรู้สึกถูกชะตาที่นี่มาก ผมเลยทำการเข้าไป loot ของ พร้อมกับตั้งที่นี่เป็นที่พักของผม ด้วยความที่ว่าตอนนี้มืดแล้วแหละครับ ผมเลยทำการเก็บของใส่หีบไป ในวันต่อมาผมจึงได้เอาดินทั้งหมดที่ผมมีทำการสร้างขยายที่เพิ่มครับ ด้วยความที่ว่าผมฆ่ามังกรมาได้ ผมจึงได้เอาเกล็ดของมันมา craft ชุดครับ ซึ่งชุดของเกล็ดมังกรเนี่ย มันให้เกราะที่ค่อนข้างเยอะเลยครับ ส่วนเจ้านี่ อืม อะไรเนี่ย ผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆกับรูปปั้นนี้แฮะ อุ๊บ ไม่พูดดีกว่า ผมได้ทำการสำรวจรอบๆหมู่บ้านครับ ก่อนจะเห็นว่ามันมี biome แปลกๆอยู่ ผมเลยว่าทำการเข้าไปเช็คดูครับ ซึ่งข้างในนั้นก็มีพวกอัศวินสีเขียวอยู่ ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ครับ ผมไม่พูดเยอะแล้วกัน เห็นจากในวิดีโอก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะทำอะไร ส่วนในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ผมได้เอาเตาเผามาตั้งครับ ก่อนที่จะได้เอาแร่ทั้งหมดของผมเข้าไปเผาข้างในทันที ซึ่งมันก็เบิ่มเบิ่มคือลือคือเรือนะ ก่อนที่ผมจะได้เอา obsidian ที่ผมได้มาทั้งหมด มาสร้างเป็น portal ครับ ด้วยความที่ว่าถ้าสร้างแบบนี้มันก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ดังนั้นผมเลยอ่ายอมจ่าย obsidian อีกสักสองเม็ดเพื่อทำ portal ที่สวยงามยิ่งขึ้นครับ มีแค่ประตูอย่างเดียวแล้ว warp ไม่ได้จะได้อะไรล่ะ ผมจึงได้เอา flint มาจุดครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าหรอกนะ ผมได้มาทำเป็นสมุดและหนังสือ enchant ขึ้นมา ก่อนที่จะตัดสินใจทำห้องเล็กๆให้กับตัวเองครับ ใช่แล้วผมทำเพื่อตัวเองแค่นั้นเองแหละ ก่อนที่ผมจะได้ไอเดียมาจากคุณ จี ดับเบิลยู พันว่าทำห้องเป็นแนว stone brick ครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ค่อนข้างติดห้องแนวนี้เลยแหละ ผมได้วางเจ้า stone brick ไว้รอบๆทุกอย่างเลยครับ ก่อนที่จะเห็นว่าเจ้าสมุด enchant มันไม่ตรงกัน ซึ่งมันขาดไปหนึ่งบล็อกจึงทำการขยายบล็อกขึ้นมาและได้วางสมุด enchant และโต๊ะ enchant ไว้ที่อีกฝั่งหนึ่งของห้องแทนครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมก็ได้วางเป็นเจ้า Anvil และก็ Crafting Table ครับ เพื่อให้มันดู balance กันนิดๆหน่อยๆ ก่อนที่ในตอนดึกผมจะได้ทำเป็นทางน้ำครับ เอาเป็นว่าเรียกมันว่าลิฟต์แล้วกัน ส่วนในวันที่ สิบเจ็ด warp เข้าโลกแฟนตาซีไม่พอต้อง warp เข้านรกอีก มอนตัวแรกที่ผมเจอในนรกก็คือเจ้า Strider นอกจากเจ้านี่ผมยังเจอเจ้า Blaze อีกครับ ซึ่งเจ้า Strider มันดูน่ารำคาญกว่าเยอะ ถ้าท่านผู้ชมกอกลับไปดูจะเห็นว่าธนูของผมชนกับ skill ของมัน ระหว่างทางผมก็ได้ขุดเจ้าควาร์ตไปด้วยนิดหน่อยครับ เพื่อในอนาคตจะเตรียมไว้สร้างบ้าน ผมได้มาเจอกับเจ้ารังของเจ้า Piglin ครับ แต่ในนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ ช่างมันละกัน และในที่สุดผมก็ได้เดินทางมาถึงเจ้าปราสาทครับ และเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของผมก็คือล่าเจ้าแท่ง Blaze ครับ หลังจากล่าเสร็จในวันที่ สิบแปด ผมได้ทำการ craft เจ้าสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับ มันมีชื่อว่า Nameless Cutlass ครับ ซึ่ง damage มันค่อนข้างสูงเลยล่ะครับ ผมจึงได้เอามันมาใช้ก่อน แต่ว่าถึงแม้มันจะตีเร็วหรือตีแรงแค่ไหน มันก็แลกมาด้วยข้อเสียที่ว่าพังง่ายครับ ใช่แล้วครับ เจ้า cutlass นี้พังง่ายมากครับ ยิ่งผมใช้ชีวิตใน หนึ่งร้อย วันในโลกแฟนตาซีด้วย มันแทบจะพังในวันสองวันเลยล่ะ ถ้าผมทำการฟาร์มเจ้าอัศวินแบบนี้อะแต่ด้วยความที่ว่าผม obsidian ค่อนข้างเยอะครับ ผมยังไม่ค่อยได้หวั่นเท่าไหร่ว่าเจ้า cutlass นี้จะพัง วิ่งเบรกสักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็ถูกฉุดกระชากครับ และก็ไม่ผิดใช่แล้วครับ มันคือเจ้านางเงือกไม่ดิ ต้องเรียกว่าไซเรนครับ โดยไซเรนตัวนี้เนี่ยมันจะส่งเสียงที่ไพเราะออกมา ให้เราทำการหลงกลและเดินตามหามันครับ และพอเราประชิดตัวมันแล้ว มันก็แปลงร่างเป็นร่างหนึ่งพร้อมกับล่าเรา แต่ว่ากระจอกว่ะ ล่านางเงือกได้ไม่ทันไร ผมต้องล่าเรือโจรสลัดซะแล้ว ด้วยความที่ว่ามันเทียบท่าอยู่จึงทำให้ผมเข้าประชิดตัวและได้ทำการยึดเรือโจรสลัดได้ไม่ยากนะครับ ผมได้ทำการยึดของภายในเรือโจรสลัด พอยึดเสร็จก็ได้เดินทางกลับบ้านทันที ในวันที่ สิบเก้า ผมได้ใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยครับกับการดูไอเทมใหม่ๆ เอ๊ะ ไม่เรียกว่าใหม่ดิ ไปกับการดูไอเทมที่อยู่ใน mod ที่ผมได้ลงมาครับ โดยผมก็ไปติดใจอันหนึ่งก็คือ Lightning Rod ครับ ผมจึงได้ลอง craft มันมาใช้ดูและปรากฏว่ามันค่อนข้างเท่เลยล่ะครับ ซึ่งเห็นอะไรไหม ใช่แล้วครับ ผมลืมตัวไปว่าบ้านของผมเป็นบ้านไม้ และผมได้ปล่อยสายฟ้าลงมาจึงทำให้บ้านผมโดนไฟไหม้และลามครับ แต่ยังดีที่สุดท้ายแล้วผมก็อุดได้ทันจึงทำให้มันเสียหายเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ด้วยความที่ว่าผมยังพอมีสติอยู่บ้าง ผมจึงทำการรีบดับไฟทันที และได้เอาเจ้า slab ที่อยู่ภายในหีบมาวางไว้ทันที เพื่อให้มันดูเหมือนใหม่ครับ และคราวนี้ผมต้องมาลองไกลนิดนึง ตูม ตูม ตูมก่อนจะมานั่งดู item ต่อครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ผมได้ทำการออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะ เจ้าหมูขี่หีบ เอ้ย หีบขี่หมู เอ้ย เออ ช่างมันละกัน เหมือนเดิมเลย ก่อนจะมาเจอหมู่บ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ ขาดครึ่ง ใช่แล้วครับ มันขาดครึ่ง ไม่รู้ว่า mod มัน bug หรืออะไรก็ช่างมันละกัน ผมได้เดินทางมาถึงห้องสมุดอีกครั้งหนึ่ง พอเช็คแล้วก็ไม่มีอะไร ก็จะมาเดินทางมาถึง dungeon ครับ ซึ่ง dungeon นี้ก็มีกับดักเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่คณามือผมครับ ผมได้วิ่งฝ่ากับดักที่มีอยู่ข้างในพร้อมกับ loot ของที่อยู่ในหีบครับ ซึ่งมันเป็นสมุด enchant ที่โคตรจะ โอ พี ก่อนจะ loot ของต่อตามบ้านและหมู่บ้านต่างๆครับเพื่อไปเป็นของสะสม ซึ่งบ้านหลังนี้ก็โคตรจะ rare กับรองเท้าที่โคตรจะ โอ พี ครับ ซึ่งผมจะอธิบายความสามารถให้ฟัง มันมีชื่อว่า Ice Skate ซึ่งความสามารถที่ผมได้ใช้ส่วนใหญ่ก็คือ มันสามารถเดินบนน้ำแข็งได้ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เมื่อเราอยู่บนน้ำแข็งเราสามารถวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเอวานอย่าเพิ่งมากวนคนกำลังจะพูด เฮ้ยมึงด้วยอย่าเพิ่งมากวน อ่าถึงไหนละอ่าต่อเลยฮะซึ่งไอความสามารถนี้จะโคตรจะ โอ พี เมื่อเราเดินบนน้ำครับ ก่อนที่ผมจะมาเจอกับเจ้า Crimson Sword ครับ ซึ่งมันมีความเร็วโจมตีและ damage เหมือนเจ้า Cutlass เลย และมันก็เปาะเหมือนกันครับ ก่อนที่ผมจะไปกดถูกเจ้าปุ่มปุ่มหนึ่งครับ ซึ่งมันก็เสกเจ้า monster มาเป็นจำนวนมาก ยังโชคดีที่ในครั้งแรกผมเอาชนะได้หมด ครั้งสองผมก็ยังมือลั่นอยู่ดีครับ จนมาถึงสุดท้ายครั้งที่สามครับ ผมได้ทำการดูว่าอันไหนสามารถเปิดได้บ้างยกเว้นเจ้านี่ แต่ว่าก็คาดไม่ถึงนะนะ ในระหว่างที่ผมเปิดสมุด enchant ปุ๊บ และ loot ของอื่นๆปุ๊บ ผมก็มือลั่นไปกดอีกครั้งยังทำให้ผมพลาดท่าตาย ผมอยากจะด่าตัวเองว่าไอ้โง่เอ้ย ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ผมได้ทำการขยายกระเป๋าของผมให้เป็นกระเป๋าระดับกลาง และมันก็เก็บของได้โคตรจะเยอะอะดูดิ โคตรจะเยอะ ก่อนที่ผมจะได้ทำการ enchant ธนูใหม่ครับ ซึ่งเป็นธนูที่โคตรจะ โอ พี เหมือนกัน มันมีทั้ง power สี่ และก็ unbreaking สาม แต่ว่าเวลของผมไม่พอครับ ผมยังทำการฟาร์มเวลจนมันได้อะ ผมได้ธนูอันใหม่ที่โคตรจะไฉไลพร้อมกับเดินบนน้ำแข็งที่โคตรจะเท่ วิ่งไปสักพักเก๊กไปสักหน่อยก็มาเจอกับหมู่บ้านของเจ้า pillager ครับ ซึ่งตัวผมก็ bug ครับ พอรู้ตัวอีกทีผมก็นอนจุ่มกองพื้นแล้วครับ แต่ผมยิ่งตายยิ่งแข็งแกร่ง ผมได้เดินทางต่อทันทีก่อนจะโดนนางเงือกไซเรนฉุดกระชากลากขนไปไปมาๆก็ได้เชือดเจ้าไซเรนทิ้ง ฮะ อีชะนีอย่ามาหลอกกันนะยะ ฆ่าเจ้าไซเรนเสร็จผมก็ได้เห็นไปว่ามันมีปราสาทหลังหนึ่งที่มันเหมือนเป็นหอคอยครับ ผมจึงได้ลองทำการไต่เข้าไปดูก่อนจะเห็นว่ามันขุดได้ด้วย ผมจึงได้ทำการฝ่าขึ้นไปทันที และมันเหมือนเป็นชั้นๆ และมีบอสไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายแล้วผมก็ไป พลาดท่าให้เจ้า skeleton ถือขวานครับ ซึ่งน่าเสียดายว่ะ การเดินทางของผมก็ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ ผมได้วิ่งฝ่าบ้านต่างๆ และได้ฝ่า monster ไปต่างๆ นานาครับ เก็บ obsidian เก็บเพชร และได้ไปเจอกับ artifact อีกสองชิ้น ซึ่งความสามารถมันก็ไม่ได้หรูอะไรขนาดนั้น แต่ก็ค่อนข้างที่จะดีครับ ก่อนที่จะเดินทางไปอีกสักพักหนึ่งผมก็ได้ไปเจอกับฝูงช้างที่ไล่กระทืบผม แต่สุดท้ายผมก็กระทืบฝูงช้างเอางงดิ ก่อนจะจบผมก็ได้มาเจอกับ item rare ของผึ้งที่ขี่ผึ้งครับ และอยู่ดีๆไอ้ผึ้งที่ขี่ผึ้งก็มาไล่ทำร้ายผม ผมจึงฆ่าผึ้งที่ขี่ผึ้งไปผึ้งที่ขี่ผึ้งมองหน้าผมไปสักพักผมก็ได้ฆ่าผึ้งที่ขี่ผึ้งสักพัก ก่อนจะรู้ว่าผมต้องเปลี่ยน item ไปมาในการขุดมันเหียแตกครับ และไม่นานนักมันก็ป๊อกแตกออกมาครับ หลังจากที่ของ drop ออกมา ผมจึงได้ทำการเก็บของทันที ผมว่าจะรักษามันเป็นอย่างดีเลยครับ และผมก็ได้บรรลุ achievement ที่มีชื่อว่า Honey Thief ครับ ใช่แล้วล่ะครับ พอรุ่งสางผมก็ได้เจอกับนก Stymphalian ที่มาทำร้ายผมครับ ก็จะปิดฉากด้วยที่ว่าผมเจอเจ้าจะดาบ Excalibur ครับ และเมื่อผมลองดึงดูครับ มันกลับดึงออกซะงั้น ซึ่ง damage ของเจ้าดาบ Excalibur ก็ สามสิบสอง damage โกงไปเปล่าอ่ะยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง สุดท้ายแล้วผมก็มาพลาดท่าให้แก่เจ้ากอก้อนครับ ที่ว่าผมเผลอไปมองหน้ามัน ก่อนจบผมได้ทำการ enchant ของเลยครับ ดาบใหม่และก็จบไปแล้วนะครับกับ ยี่สิบห้า วันแรกของเอาชีวิตรอด ร้อย วัน ในโลกแฟนตาซียุคกลางครับ ก็ชื่อก็ผมก็เพิ่งคิดสดตะกี้เลยแหละ เอามารวมๆกันนะนะ เออเออก็ฝากกดติดตามและดู อี พี ต่อไปด้วย bye ครับ